สวัสดีครับในหัวข้อนี้เป็นเรื่องของกรณีศึกษาในในเรื่องของ การกระจายสินค้านะครับหรือว่าการจัดการช่องทางการจัดจำหน่าย ครับซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่าง case study เนี่ยมาให้พวกเราฟัง อยู่สองเคสใหญ่ๆนะครับก็คือ เคสของ Pepsi แล้วก็โค้กนะครับคู่นี้นะครับแล้วก็ส่วนอีก อีกเคสหนึ่งอ่าไม่เป็นคู่นะครับเป็น สินค้าเป็นคาราบาวแดงเราจะมาดูว่าเขาจัดการช่องทางการจัดจำหน่ายยังไงนะครับ เริ่มที่เคสแรกก็คือเรื่องของเป๊ปซี่นะครับซึ่งเดิมเนี่ยเป๊ปซี่เนี่ยอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ จะขายสินค้าเป๊ปซี่ในประเทศไทยนะครับเป๊ปซี่ไม่ได้มาตั้งบริษัทเองในประเทศไทยนะครับแต่เดิมนะครับ เอออาจจะเป็นเพราะว่าตลาดในประเทศไทยตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เราก็เมื่อเปรียบเทียบกับ ประเทศอื่นๆนะครับก็ ลักษณะนี้ โดยมากสินค้าก็มักจะตั้งตัวแทนในประเทศนะครับที่มีศักยภาพเป๊ปซี่ตอนนั้นเป๊ปซี่ก็ตั้งบริษัทเสริมสุขนะครับมา ทีนี้บริษัทเสริมสุขเนี่ยก็ เอ่อทำหน้าที่เป็นไงครับพอเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๊บในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวก็มีการกระจายสินค้าเป๊ปซี่เนี่ยออกไปทั่วประเทศนะครับก็ในสมัยก่อนก็จะมีหน่วยรถของบริษัทเสริมสุขเนี่ยครับวิ่งทั่วประเทศเลยนะครับแต่พอเวลาผ่านมาเนี่ยตลาด มันเริ่มโตขึ้นนะครับ เงื่อนไขต่างๆเนี่ยระหว่างสองบริษัทเนี้ยระหว่างเป๊ปซี่อยู่ต่างประเทศกับบริษัทเสริมสุขเนี่ย เขาก็เริ่มไม่ค่อยโอเคกันนะครับคือเงื่อนไขต่างๆอาจจะคุยกันไม่ค่อยได้นะครับคือมีปัญหากันนะครับ แล้วก็ตัวเลขมันเยอะขึ้นด้วยนะในที่สุดนะครับเป๊ปซี่ก็เลิกสัญญากับบริษัทเสริมสุขนะครับแล้วก็ มาทำตลาดเองครับ โดยบริษัทเสริมสุขเนี่ย เดิมขายอยู่เป๊ปซี่อยู่เจ้าเดียวใช่ไหมก็ก็แย่เลยนะครับบริษัทเสริมสุขก็ ไปตั้งเอ่อ product ใหม่ก็คือยี่ห้อ S นะครับก็มาแข่งนะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังเห็นอยู่นะยี่ห้อ S นะ อ่าละแต่ว่าก็โอเคเป๊ปซี่ก็ตอนนั้นก็มาจับมือกับบริษัท ดี เอช แอล นะครับ บริษัท ดี เอช แอล เป็น บริษัทขนส่งใช่ไหมครับนะ ก็โอเคก็มากระจายสินค้าให้กับ เป๊ปซี่นะครับ ก็มีการใช้ distributor นะครับ ยี่สิบหก แห่งทั่วประเทศเพื่อกระจายสินค้านะครับ เอ่อ ดี เอช แอล ก็ กระจายสินค้าเป๊ปซี่เนี่ยครับไปยังร้านค้าต่างๆทั่วประเทศ แทนบริษัทเสริมสุข นะครับในช่วงแรกก็ เหนื่อยเหมือนกันนะครับเป๊ปซี่ก็หาซื้อยากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ก็มีทั่วไปแล้วไม่มีปัญหาแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเป๊ปซี่ก็ไปร่วมทุนกับบริษัท เอส พี บี ที นะครับซึ่งเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มซันโตรี่นะครับ ก็มีพนักงานขายแล้วก็มีทีมงานขายที่เข้มแข็งนะครับในที่สุด นะครับ ก็มีการทำกิจกรรมทางการตลาดนะครับ ในผู้บริโภคแต่ละกลุ่มนะครับเพื่อให้เกิดการรับรู้แบรนด์นะครับ คือ กลุ่มลูกค้าของ เป๊ปซี่ หรือกลุ่มลูกค้าของโค้กหรือไม่ว่า product ใดนะฮะบางที product หนึ่งเนี่ยเขามีหลายรุ่นนะฮะ เช่นโค้กซีโร่ โค้กเฉยๆโค้กไดเอทอะไรพวกนี้คือ สินค้าแต่ละตัวก็จะเป็นผู้บริโภคแต่ละกลุ่ม เป๊ปซี่ก็เหมือนกันนะครับก็มีเป๊ปซี่รุ่นย่อยๆย่อยๆบางทีมีรสเชอร์รี่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นก็เป็นลูกค้าแต่ละกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีลูกค้าแต่ละกลุ่มเนี่ยการทำกิจกรรมทางการตลาดเนี่ยการโฆษณาการอะไรต่างๆเนี่ยโปรโมชั่นต่างๆจึง แยกตามกลุ่มลูกค้า การทำโปรอะไรต่างๆบางทีไม่ได้ทำแบบ ศาสตร์ลงไปทุกกลุ่ม Product นะฮะก็จะเห็นว่า บางทีสินค้าบางตัวนะครับสินค้าบางตัวก็จะเป็น มีลดราคามีอะไรต่างๆก็เป็นแล้วแต่รุ่นนะครับ นะช่องทางจัดจำหน่ายของ เป๊ปซี่ เนี่ยก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับในเบื้องต้นก็คือเป็น convenience store นะครับมีตู้แช่ ในร้านชำนะฮะมีร้านอาหารที่เป็นสตรีทฟู้ดนะ เอ่อมีร้านอาหารที่เป็น chain ด้วยอันนี้เดี๋ยวผมผมค่อยไปอธิบายในรายละเอียดนะฮะเอาเป็นว่า ช่องทางจัดจำหน่ายเนี่ยคือหมายความว่าสินค้ามันขายที่ไหนนั่นแหละนะฮะก็ในเซเว่นอีเลฟเว่นในร้านขายของชำในบิ๊กซีโลตัสอะไรเงี้ยนะ ในร้านอาหารทั่วไปก็มีนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนโค้กเนี่ย ก็ยังคงทำการผลิตที่บริษัทหาดทิพย์แล้วก็ ไทยน้ำทิพย์นะฮะใช้ สองเจ้านะฮะมีสองเจ้าแล้วก็การใช้หน่วย รถขายนะครับเป็นหัวหอกเข้าไปขายอันขายในที่นี้คือคือขายส่งนะครับให้กับร้านค้านะครับ คือคือจะขายมาให้ตัวเรานั่นแหละคือตัวเราในฐานะผู้บริโภคอะแหละแต่ว่า ก็เขาไม่ได้ขายตรงให้เราใช่ไหมเขาก็ต้องขายผ่านร้านนะครับก็ก็เป็นลักษณะนี้คือแต่ละค่ายก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เอ่อ สินค้าน้ำอัดลมเนี่ยนะฮะทั้งซึ่งผมยกตัวอย่างโค้กกับเป๊ปซี่มาเนี่ยเป็นสินค้าที่ค่อนข้างเขาเรียกได้ว่าเป็นสินค้าทดแทนกันได้นะฮะ แต่จริงอยู่อาจจะมีคนเถียงบอกว่าก็ เขาคนไหนกินโค้กก็จะกินแต่โค้กใช่ไหมฮะก็ไม่กินเป๊ปซี่คนไหนกินเป๊ปซี่ก็ไม่กินโค้กนะ แต่ว่า สินค้าโค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสินค้าเกี่ยวพันต่ำลูกค้าตัดสินใจซื้อได้เลยโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ทดแทนกันได้นะครับ ทีนี้เมื่อมาดูรสชาติมาดูแพ็กเกจมาดูอะไรแล้วสินค้ามันคล้ายกันมากอะฮะ ดังนั้นเนี่ยจะทำยังไงฮะสินค้ามันคล้ายกันมาก เวลาจะสู้กันก็ ไปสู้กันเรื่องของช่องทางจัดจำหน่ายซะเยอะนะครับก็มีการใช้กลยุทธ์ตู้แช่นะครับกลยุทธ์ตู้แช่เป็นยังไงฮะ คือ โค้กกับเป๊ปซี่ก็ เอาตู้แช่ยี่ห้อของตัวเองไปวางให้ร้านค้าปลีกหรือร้านชำ อย่างนี้นะฮะพอเอาไปวางเสร็จปุ๊บก็ห้ามลงสินค้าอื่นนอกจาก ยี่ห้อชั้นอย่างเงี้ย ถ้าลงตู้โค้กก็จะขายได้แต่โค้ก แต่บางคนอาจจะบอกว่าก็เห็นมี เอ่อสินค้าอื่นวางอยู่ด้วย ก็ก็ตามเงื่อนไขเนี่ยคือมันมันจะต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในเครือของโค้กเท่านั้นนะครับหรือว่าตู้เป๊ปซี่ก็เหมือนกัน สินค้าที่วางอยู่มันก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในเครือของเป๊ปซี่นะครับแล้วก็อาจจะมีหลายตัวซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ เป๊ปซี่อย่างเดียวนะครับ ก็มีการขายผ่านคนกลางมีการทำกิจกรรมทางการตลาดในจุดที่มีการแข่งขันระหว่างกันอาจจะกิจกรรมทางการตลาดก็อาจจะมี มีอะไรนะ มีเอ่อธงมีป้ายผ้ามีอะไรก็แล้วแต่นะครับแข่งขันกันที่จุดขายนะครับ แล้วก็เอ่อ กลยุทธ์ในการจัดเรียงสินค้าในตู้แช่ของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นการจัดเรียงนี้ฮะจุดที่ขายดีเนี่ยก็มักจะอยู่ในระดับสายตานะฮะ ก็จะมีสินค้าที่วางอยู่นะแล้วถ้าเป็นสินค้าใหม่ที่เอาเข้ามานะครับคนยังไม่ค่อยรู้จักก็เอาไปวางแซมๆไว้กับสินค้าที่ขายดีการเรียงสินค้าฮะพอเอาไปวางแซมไว้เสร็จปุ๊บทีนี้มันก็เลยทำให้ คนอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะทดลองหยิบทดลองเอาไปชิมอะไรพวกนี้นะครับก็ นี่เป็นกลยุทธ์ในการเรียงนะครับ ถ้าวางสินค้าไม่เหมาะสมเนี่ยคือเอาไปวางในจุดที่มันไม่โอเคสินค้ามันก็มักจะขายไม่ค่อยได้ครับถ้าไปจุดที่แบบไม่อยู่ในระดับสายตาอยู่ข้างล่างอะไรพวกนี้นะลูกค้าไม่เห็นลูกค้าก็ไม่ค่อยหยิบนะครับเพราะในเรื่องของการเรียงสินค้าก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ผมยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยว่าจะขายยังไงนะครับ การวางสินค้าไม่เหมาะสมก็จะถูกกลืนไปนะครับ เอ่อนอกจากนั้นเนี่ยที่ Modern Trade เนี่ย Big C Lotus เนี่ยนะครับ เอ่อเวลาเราไปจ่ายเงินที่หน้าเคาน์เตอร์เราก็มักจะมองเห็นตู้นะครับตู้โค้กตู้เป๊ปซี่เนี่ยวางอยู่นะครับก็ เอ่อเอาไปวางอยู่ก่อนที่จะจ่ายเงินจุดนั้นก็จุดที่ขายได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งนะครับ เอ่อทีนี้ ในตอนแรกที่ผมพูดถึงเรื่องร้านอาหารแบบ chain แล้วก็สตรีทฟู้ดนะครับ ก็ เอ่อ เนี่ยอย่างตัวอย่างในรูปทางด้านขวาเนี่ยฮะก็คือบริษัท เอ็ม เค นะเซนไมเนอร์อะไรพวกนี้นะ ไมเนอร์กรุ๊ปเนี่ยนะฮะก็ เอ่อเป็นเครือนะครับเป็น chain ร้านอาหารนะครับส่วน ช่องทางด้านขวาเนี่ยก็ จะเป็นยี่ห้อนะฮะยี่ห้อของร้านอาหารของเขานะครับก็มียี่ห้อต่างๆนะครับอย่าง Minor Food เนี่ยก็จะมีฟิซซ่า Swensen's Sizzler อะไรพวกนี้นะครับ ก็กลยุทธ์ในเรื่องของเอ่อ การกระจายสินค้าเนี่ยโค้กกับเป๊ปซี่ก็จะไป contact เครือต่างๆเหล่านี้นะครับเช่นโค้กอาจจะไป contact เอ็ม เค อย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วก็โอเคอยากจะเข้าไปขายในเครือ เอ็ม เค ทั้งหมดโดยไม่มี โดยไม่มีอีกเจ้าหนึ่งนะ ก็สมมุติว่าโค้กไปติดต่อ เอ็ม เค อ่ะโค้กขายคนเดียวทั้งเครือทั้งหมดเลยนะครับเป๊ปซี่ก็ขายไม่ได้แต่ทีนี้การที่จะเซ็นสัญญากันแบบนี้มันก็จะต้องมีการ offer เงื่อนไขต่างๆให้กับร้านอาหารที่เป็น chain เหล่านั้นในจุดที่น่าพอใจนะเช่นการสนับสนุน ร้านอาหารเหล่านั้นในรูปแบบต่างๆ ให้ discount พิเศษ เอ่อมีการสนับสนุนเรื่องของป้ายผ้า มีการยิง ad โฆษณาให้ไหม credit term อะไรต่างๆเป็นยังไง คือคุณจะต้องให้เงื่อนไขที่พิเศษกับร้านอาหารเหล่านี้ เพราะฉะนั้นอย่างอย่างของของโค้กกับเป๊ปซี่ที่เขาทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเราเนี่ยเรามีสินค้าที่จะ support ให้กับกลุ่มบริษัทต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยก็ก็ไป contact ฮะแล้วเราก็จะขายได้ทั้งกลุ่มเหมือนกัน โดยที่เราก็ต้องให้เงื่อนไขให้เหมาะสม จะส่งของวันกี่รอบอะไรต่างๆก็ก็ก็ต้องไปคุยกันนะครับ นะก็ก็เข้าไปทำตลาดได้นะครับ เอ่อนอกจาก chain เหล่านี้ซึ่งแหมมันดูเหมือนเป็นเครือใหญ่เนาะไกลตัว ก็มีตัวอย่างว่าเป๊ปซี่เนี่ยก็ไป contact กับชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับ ซึ่งมี เอ่อสาขามากกว่า สี่พันห้าร้อย สาขานะครับ โดยเอา Product สิบ บาทครับเป๊ปซี่ สิบ บาท สามร้อย มิลลิลิตรไปวางขายนะครับ แล้วก็มีสนับสนุนป้ายไฟสนับสนุนกิจกรรมทางการตลาดให้กับชายสี่หมี่เกี๊ยวตลอดมานะครับ ก็ถ้าใครที่บางทียังไม่ทันสังเกตนะว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างที่ผมว่าจริงไหมก็ลองดูในร้าน เค เอฟ ซี อ่ะผมคิดว่าทุกคนคงเคยเข้า เค เอฟ ซี ก็ เค เอฟ ซี ก็จะมีเอ่อโปรใช่ไหมครับ เป๊ปซี่เติมไม่อั้นนี่อย่างนี้ ไม่ไม่มีไม่มีโค้กไม่อั้นนะฮะถ้า เค เอฟ ซี แต่ว่าถ้าไปแมคโดนัลล์จะเจอโค้กใช่ไหมครับนะก็แยกค่ายกันเลยครับ ก็จะไม่เจอเป๊ปซี่ในแมคโดนัลล์แล้วในขณะเดียวกันใน เค เอฟ ซี ก็จะไม่เจอโค้กก็จะเจออย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ละเจ้าทั้งโค้กและเป๊ปซี่ก็จะไป contact เค เอฟ ซี contact เอ่อแมคโดนัลล์นะให้เงื่อนไขพิเศษอย่างที่ผมได้ว่ามาแล้วนะครับ เอ่อนอกจากประเด็นเรื่องของการเลือกช่องทางจัดจำหน่าย ให้ครบนะครับ ตามกลุ่มลูกค้าแล้ว คือตอนแรกเราต้องตั้งต้นแบบนี้ว่ากลุ่มลูกค้าเรามีกี่กลุ่ม นะ โค้กเนี่ยสมมติโค้กโค้กไดเอทโค้กธรรมดาโค้กซีโร่โค้กเชอร์รี่อย่างเงี้ยสมมติเราเป็นโค้กนะ ไอ้ product แต่ละตัวคือลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันนะทีนี้พอเราตั้งต้นโอเคมีลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันแล้ว เราก็ต้องรู้ว่าลูกค้าแต่ละกลุ่มเขาจะซื้อสินค้าที่ไหนฮะคนจะซื้อโค้กซีโร่ที่ไหนเหรอ นะนอกจากเซเว่นที่เรานึกๆถึงกันออกนี่นะอืมเขาจะ เขาจะซื้อตรงไหน เราก็เอาไม่รู้แหละ ซื้อตรงไหนก็จะต้องเอาไปวางในจุดที่กลุ่มลูกค้าจะซื้อนะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ อันนี้คือเป็นประเด็นหลัก ถ้าสมมุติกลุ่มลูกค้า อยู่ที่จุดหนึ่งปรากฏไม่มีสินค้าอ่าไม่มีสินค้านั้นขายก็ก็ไม่ได้ขายไง ก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ต้องวางสินค้าให้ครอบคลุมนะครับ ครบไม่ได้ให้ครอบคลุมทั้งทุกจุดทุกทุกพื้นที่หรอกแต่ว่าทุกกลุ่มลูกค้านะครับ สมมติว่ากลุ่มลูกค้าเราเป็นกลุ่มลูกค้าที่ออกกำลังนะแล้วก็เอ่อชอบ เล่นกีฬาในยิมนะสินค้าที่เราจะเอาไปก็เราก็ต้องไปขายที่ยิมนั้นๆก็ต้องมีเซลล์วิ่งไปติดต่อใช่ไหมครับวางตู้แช่อะไรก็ว่าไปเนี่ยแบบนี้นะครับ ทีนี้เอ่อพอ เราติดรู้แล้วว่าเราจะวางสินค้าที่ไหนเนี่ยมันมีเรื่องอื่นตามมาครับ เราจะส่งยังไงฮะของเนี่ยเวลาขนส่งอะส่งยังไงระบบการกระจายสินค้าทำยังไงนะครับ เอ่อก่อนที่จะส่งสินค้าเนี่ยมันมีกระบวนการอื่นอย่างรูปเนี้ย เขาบอกว่า ผลิตสินค้าเสร็จแล้วเราต้องเอาเก็บเข้าสต็อกนะฮะสินค้าเก็บเข้าสต็อกรอขายแล้วจะเก็บยังไงฮะ การจัดเรียงอะเรียงยังไง สินค้าใหม่สินค้าเก่าสินค้าถ้ามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อแล้วจะเรียงยังไงเราต้องทำบัญชีด้วยนะว่าตอนนี้มีสินค้าเหลืออยู่เท่าไหร่สินค้าล็อตไหนเหลือเท่าไหร่สินค้าล็อตไหนพร้อมขายอะไรอย่างไรนะแล้วก็พอมีออเดอร์มาเนี่ยแล้วจะหยิบสินค้าตัวไหนไปขาย แพ็ค packing สินค้ายังไงขนส่งใช้รถยังไง แล้วเวลาการขนส่งอ่ะจะส่งยังไงฮะวันละกี่ครั้ง สองวันครั้งไหมสามวันครั้งไหมหรือยังไง ถ้าอยู่ขอนแก่น ลูกค้าบ้านไผ่สั่ง ลูกค้าเขาสวนกวางก็สั่ง แล้วเอาไงฮะวิ่งไปไหนก่อนดีวิ่งไปบ้านไผ่ทีนึงแล้วก็ไปเขาสวนกวางทีนึงแบบนี้หรือไปเขาสวนกวางก่อนแล้วมาบ้านไผ่ หรือว่าวันหนึ่ง ไปทิศทางเขาสวนกวางเลย ส่งร้านค้าที่นั้นทั้งหมด แล้วอีกวันหนึ่ง ก็วิ่งไปทางบ้านไผ่ส่งทิศทางบ้านไผ่ทั้งหมดไปถึงเมืองพลหรือเอายังไงฮะหรือใช้รถสองคันวิ่งคนละทางวิ่งทุกวันหรือสามวันครั้งหรือยังไง มันต้องเป็นสิ่งที่ต้องคิด นะถ้าสมมุติว่าลูกค้า เอ่อรอได้นะ เอ่อหรือว่าร้านค้าปลีกมีการสต็อกสินค้าพอสมควรคือเราไปคุยกับลูกค้าให้สต็อกสินค้าพอสมควรเราอาจจะไปสามวันครั้งได้ แต่ร้านค้าปลีกที่ไม่มีศักยภาพก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณให้เราสต็อกสินค้าแบบสามวันครั้งเนี่ย คุณก็ต้องให้ credit term เรามากขึ้นไหม อืมเช่นเคยจ่ายสิบห้าวัน จ่ายทีหนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเดือนหนึ่งได้ไหมเนี่ยอะไรพวกนี้คือมันเป็นสิ่งที่ต้องคิด credit term คิดยังไง จ่ายเงินกี่กี่วันครั้งหรืออะไรยังไงไม่รู้เยอะแยะเลยครับเรื่องที่ต้องคิดนะนี่ก็คือเป็นแค่ case study ให้เรานึกถึงนะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งนะที่อยากจะพูดคุยกันก็คือเรื่องของคาราบาวแดงนะครับ คาราบาวแดงเนี่ย ก็เป็นสินค้าของในประเทศไทยนะครับเขาทำตลาดยังไงนะครับการกระจายสินค้าเขาทำยังไงเรามาดูนะครับ คาราบาวแดงเนี่ยเขาขายสินค้าผ่านร้านโชห่วยนะครับร้านขายของชำนั่นแหละนะฮะมีผ่านตัวแทนจำหน่ายด้วยผ่าน distribution center ด้วยใช้หน่วยร่วมเงินสดด้วยแล้วก็ผ่าน modern trade ด้วยนะก็ตัวอย่างในเรื่องของการจำหน่ายผ่านร้านโชห่วยนะ คาราบาวแดงเขาจะ มองหาแบบ ตัวแทนจำหน่ายในแต่ละจังหวัดนะฮะตัวแทนจำหน่ายนี้อาจจะไม่ใช่ร้านโชห่วยนะร้านโชห่วยเป็นร้าน ขายของชำที่กระจายกระจายอยู่ในจังหวัดใช่ไหมฮะแต่ว่าคาราบาวแดงเขาจะหาตัวแทนใหญ่ๆในจังหวัด ที่สามารถจะมีศักยภาพในการจัดส่งสินค้าในจังหวัดได้มีศักยภาพในการสต็อกสินค้าเพื่อขายภายในจังหวัดได้นะครับ แล้วก็มีศักยภาพในการไปวิ่งติดต่อตามอำเภอมีพนักงานที่พร้อมที่จะ ทำบัญชีทำอะไรต่างๆเนี่ยนะทำสต็อกสินค้าอะไรต่างๆเพื่อส่งให้กระจายสู่ร้านค้าปลีกในจังหวัดได้ด้วยมีสายสัมพันธ์ที่ดีรู้จักพื้นที่ดีนี่แบบนี้ก็จะขายผ่านตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียว นะหรือหลายเจ้าก็แล้วแต่เช่น ในขอนแก่นขายผ่านตัวแทนจำหน่าย สองเจ้าสมมติอย่างนี้เพื่อกระจายสินค้าในจังหวัดขอนแก่น นะ พื้นที่หนึ่งพื้นที่ย่อยอ่ะก็อาจให้เป็นตัวแทน A นะพื้นที่อำเภอส่วนล่างก็อาจจะให้เป็นตัวแทน B เนี่ยแบบนี้เป็นต้นครับเพื่อกระจายสินค้าไปสู่ร้านค้าต่างๆนะครับในชุมชน นอกจากนั้นเนี่ยการขายเข้าไปสู่ร้านโชห่วยเนี่ยคาราบาวแดงเขายังใช้หน่วยรถเงินสดด้วยนะมีหน่วยรถเงินสดสามร้อยกว่าคันเลยนะครับเพื่อขายตรงสู่ร้านค้า วิธีนี้ใช้ร่วมกับการตั้งตัวแทนจำหน่ายในแต่ละจังหวัด นะก็หน่วยรถเงินสดเนี่ย ก็มีการกระจายสินค้าผ่าน distribution center นะครับครอบคลุมร้านค้ากว่า แสนแปดหมื่น แห่งที่ร้านค้านะเยอะมากเลยนะ อืมไม่ใช่ user ไม่ใช่ไม่ใช่ customer นะเป็นร้านค้าที่แบบกระจายสินค้าคือขายสินค้าอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คาราบาวแดงก็ขายผ่าน Modern Trade ด้วยนะครับก็เช่น ให้ร้าน Modern Trade เนี่ย contact กับคาราบาวแดงโดยตรงเลยว่าอยากได้สินค้าอะไรอย่างไรก็ให้ credit term ขายกันโดยตรงก็คือไม่ต้องขายผ่านตัวแทนละ เมื่อกี้ขายผ่านตัวแทนในแต่ละจังหวัดก็แบบแบบส่วนหนึ่งนะฮะแต่ถ้า Modern Trade เขาจะไม่ต้องสั่งจากตัวแทนแต่ Modern Trade เขาจะสั่งจาก เอ่อร้านสะดวกซื้อหรือว่าเออโทษ Modern Trade เขาจะสั่งจากคาราบาวแดงโดยตรงเลยนะครับ ส่วนในตลาดต่างประเทศเนี่ยคาราบาวแดงก็จะ ขายผ่านตัวแทนจำหน่ายในแต่ละประเทศนะฮะก็มีการตั้งตัวแทนเช่นญี่ปุ่นนะมีตัวแทนอินโดมี ก็มีตัวแทน แล้วก็จากที่ผมเห็นเนี่ยเอ่อ packaging ก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างในไทยก็แพ็กเกจหนึ่งเป็นขวดแก้วอย่างในต่างประเทศอาจจะเป็นกระป๋องแบบนี้นะครับ นะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของเอ่อการ กระจายสินค้านะครับอันนี้เป็นกรณีศึกษาที่เอามาให้เป็นตัวอย่างพวกเรานะสำหรับสไลด์นี้คลิปนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้ครับ